โหลดไปแล้วยังแตก
นนยิงดิ
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันซ้าย
ตอนนี้แตกตัวหนึ่งพี่ตอนนี้แตกตัวหนึ่ง แตกสอง
โอ้ย
แตกสาม แตกสามแล้ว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 ดู
นนพี่แตกพี่แตกนนแตกเปล่า
เหรอ ไม่แตกไม่แตก
เหลือสองตัวโอ้โหเหี้ยยิงกูไอ้สัตว์ ใครมีตัวครอบอีกไหมเนี่ย
ขึ้นได้ป่ะมีทางขึ้นป่ะมีทางขึ้นป่ะ
แตกสี่แตกสี่แตกสี่แตก
มีทางขึ้น
เหลือตัวเหลือตัวเหลือตัว
สี่เร็ว
มึงยิงขึ้นมึงยิงขึ้นมึงยิง
เร็ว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 
ไม่ทันแล้วกูโดนสไนยิง
ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
มันมีสไนปั๊มใหญ่อีก
มึงยิงขึ้นยิงขึ้น
อะไรมีปั๊มใหญ่อีกเหรอ
เฮ้ยใครมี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 ปั๊มใหญ่ใครมีปั๊มใหญ่ดิดลงปั๊มใหญ่ช่วยเพื่อนมีสไนตัวนึง
ช่วยเพื่อนหน่อยชุบ
เร็ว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 ดูให้อยู่ดูให้อยู่ มันอยู่ตรงบังเกอร์ไม้ มันอยู่ตรงบังเกอร์ไม้
เนี่ยกูรูดสไนมันมาสี่กระบอกแล้วเนี่ย แต่กูเงียบไม่ค่อยบอกใคร
มันมาแล้วมันมาแล้วนนท์มันมาแล้ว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  มันมาแล้วสองตัวสองตัว
ดันเลยเลยดันเลยดันเลย
นนท์สองตัวสองตัว
อ้าวที่ปิดเซิร์ฟเซิร์ฟสิบสี่เหรอ
เดี๋ยวสิ
เออ
ช่วยลงหน่อยช่วยลงหน่อยช่วยลงหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ติ๊กด้านนี่ติ๊กติ๊กด้านติ๊ก
มันมีตัวครับตัวครับนนท์โดดโดดลงโดดลงโดดลง
นนโดนโดน
มันมีตัวครับ มันมีตัวครับ ตัวครับมาตัวครับมาโดดลง
นนนนมีตัวครับจริงๆไอ้ติ๊กขึ้นนะติ๊กขึ้นนะ นนเก็บได้ยังเก็บได้ดิเลยคุมให้
เก็บไปแล้ว
ผมไหมเนี่ย พี่ยิงแตกไปตัวหนึ่งอ่ะที่มันจะยิงนนท์อ่ะไอ้นั่นมันหลังมันยิงพี่
ไปเขาแล้วก็อยู่นะ